เป็นโรคไตวายเรื้อรังนะคะซึ่งต้องทำ hemodialysis อาทิตย์หนึ่ง3 ครั้ง นะคะมาทำที่โรงพยาบาลเชียงรายนี่แหละเสร็จแล้วเขาก็มาบ้านแล้วก็พอดีว่าเป็นจิตอาสาไปช่วยทำงานที่โรงพยาบาลแม่ลาวด้วยแล้วก็โรงพยาบาลประชานุเคราะห์ด้วยนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันบ้านติดกัน ก็บอกว่าวันนี้พี่อ้อยไปอบรมมาเนาะพี่อ้อยจะ ลองเนาะลองทำนะนี่นะเรื่องเคาะบำบัด สั่งจิต เพราะพี่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาสุขภาพก็สอนเคาะไปตามแต่ละจุด แล้วก็ เขาว่ามันแตกกันร้องพอกะเนาะก็ร้องพอเนาะมัน แล้วพี่อ้อยก็เอารูปให้ดูคือที่ถ่ายอาจารย์นิด จิ้มนิ้วพี่ที่ขึ้นบนเวทีนะคะที่ว่ามีพลังอ่อนนะคะแล้วพอเคาะแล้วก็พลังขึ้นนะคะจาก6หรืออะไรแล้วเป็น59เลยเนี่ยแล้วก็เอารูปที่กล้องถ่ายรูปเนี่ยให้น้องเขาดูว่าเนี่ยแปลกมากเลยเคาะแป๊บเดียวเนี่ย ตัวขึ้นแล้วอ่ะปรากฏว่าพลังขึ้นเยอะมากลองดูอย่างเงี้ยมันไม่ยากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สอนเขาก็รูปเคาะเนี่ยให้เขาดูแล้วเคาะให้ดูแล้วก็เคาะให้เขาด้วยว่าน้ำหนักมือประมาณแค่นี้นะ ให้เคาะทุกวันทุกวันและให้กอดตัวเองรักตัวเองเอาภาษาที่ให้เขาดูว่าเนี่ยบอกรักตัวเองนะกอดตัวเองทุกวันแล้วก็ให้อภัยตัวเองให้อะไรเงี้ยตามกระบวนการที่อาจารย์สอนนะ4 ขั้นตอนนะก็ได้ให้น้องเขาทำแล้วเสร็จแล้ว ก็บอกว่าสอนเรื่อง emotion banking เนี่ยเขาประทับใจมากว่าลองไปนะตัวเองมีอะไรที่เจ็บปวดรวดร้าวเนี่ย ลองเอาทิ้งให้หมด นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาปกติเขา เวลามาเจาะเลือดเนี่ยเขาจะค่อนข้างซีดแล้วก็ต้องได้ฉีดอีริโทรโพยตินที่กระตุ้นเม็ดเลือด อาทิตย์นึงเนี่ยถ้าเขาซีดมากเนาะเขาได้เดือนนึงก็4 เข็ม นะคะแล้วก็ตอนพอเขาบอกว่าเขาไปเจาะเลือดครั้งเนี้ย ผลเลือดเขาดีขึ้นเขาไม่ค่อยซีดละ ก็ได้แค่เดือนละเข็ม นะคะยากระตุ้นเม็ดเลือดเขาก็ผลแลบมาให้หนูดูนะคะว่าก็ดีขึ้นเยอะเนาะอะไรเงี้ยเนี่ยไปเรื่อยๆเนอะอะไรเงี้ยนะก็ว่าบอกให้ทำไปแล้วเนี้ยเขาก็อยากเราพูดถึงเรื่องตรวจออร่าเอารูปให้เขาดูว่าออร่าก่อนและหลังแค่อบรม3 วันเนี่ยออร่าเราเปลี่ยนไป แล้วเขาก็อยากตรวจพอดีเมื่อวานก็เลยแนะนำให้เขามานะคะอาจารย์มาตรวจออร่ากับอาจารย์นะคะ ค่ะคนสุดท้ายเขาก็มาเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าอาจารย์ให้พลังบำบัดเขาด้วยเขาก็บอกเขารู้สึกมือเขาซ่าไปหมดเลยตอนที่อาจารย์ เอามือกุมหัวเขาแล้วก็พลังถ่ายพลังให้เขาอะไรเงี้ยนะคะแล้วอาจารย์เขาก็บอกว่าเขาได้อะไรจากอาจารย์หลายอย่างได้คุยกับอาจารย์นานเหมือนกันแล้วเขาก็บอกว่า ขนาดที่พี่อ้อยสอนแล้วหนูทำมั่งไม่ทำมั่งอะไรเงี้ยนะคือเคาะมั่งไม่เคาะมั่งยังได้ขนาดนี้เลย แล้วต่อไปเขาจะเคาะตัวเองเยอะขึ้นแล้วก็บอกรักตัวเอง แต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าหลังจากที่ดูออร่าเขาแล้วเนี่ยเขามีปัญหาจิตใจลึกๆที่เขาไม่ได้ปล่อยวางนะคะซึ่งหนูก็รู้ว่าเขาไม่ได้ปล่อยวางในสิ่งนั้นหนูก็ว่าไปทำ emo backing เอาออกซะ แล้วจะดีขึ้นเพราะว่าจักระของเขาแต่ละจักระที่ถ่ายออกมามันเล็กมากแล้วก็สีมันจะเป็นสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินที่ดูแล้วมันจักระไม่ดีจักระปกติถ้าดีจักระต้องขยายใหญ่อย่างเงี้ยหนูก็อธิบายให้เขาฟัง แล้วก็บอกทำทุกวันนะว่างเมื่อไหร่ทำวันนี้เขาก็ไปที่เชียงใหม่ไปตรวจเรื่องเส้นก็เลยไม่ได้มาฟังนะที่จริงอยากจะให้เขามา
คือหมายถึงคนที่มาถ่ายออร่า
ค่ะค่ะถ่าย